ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ ปอกเปลือกมันฝรั่งให้เรียบร้อยนะคะ น้ำหนักของเนื้อมันฝรั่งตายใช้ที่ สี่ร้อย กรัม หั่นสักนิดนึงนะคะ เวลาเอาไปนึ่งจะได้นึ่งง่าย นึ่งนะคะ ให้มันฝรั่งสุกเลยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สามช้อนโต๊ะ หรือประมาณ ห้าสิบ กรัม แป้งสาลีค่ะ เจ็ดสิบ กรัม แบ่งแป้งลูกละประมาณสัก ห้าสิบ กรัมค่ะ ก็แผ่ค่ะ เอาชีสใส่ลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบ ก็ประกบ ปิด เราเอามาทอดเลยค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ นี่นะคะ